มาจับเสกหลา
โยกเยกเอ้ย ถอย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 
ขอว่างซ้ายว่าง
ฟางคนฟาง ถอยมาตรงเนาะมันสิไปจะรังใด ผ่านฉลุยผ่านฉลุย <coughs> หมดเวลาข้าวก็ถึงเวลาเข็นฟาง
ถอยลงอ่ะ
ถอยใส่
บนบนนี้เลยพี่
ฮะ
บนนี้เลย
อืม ไม่ไม่ไม่ ถอยเข้าถอยเข้า ถอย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  ว้าว
เออ เอง มุนเด็กใคร ทำงัวเขาได้เจ้า
งัวนั้นกินหญ้าดีด้วยนะงัวเนาะ วิถีชาวบ้านบ้านนอก อยู่แบบบ้านๆ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
เออ
<laughs> อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ชีวิตใช้ชีวิตแบบบ้านๆ
ยาวยาวยาวลูกพี่ยาวเอาเลยยาวเลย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 
ชีวิตก็ต้องดิ้นรน
เออ
ถ่ายก็ถ่ายลงครับถ่ายลง ถอยอีก
หลังว่างหลังว่างเลยถอย
อีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยใส่หกล้อครับผม
เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยว
วันนี้ วันว่างๆ
ถอย อีก ต่อ อย่างนี้แหละเรียกว่าถอย
นี่แหละทอยเข็นฟางครับผม
กินลูกชิ้นมากินเลย
ก้อนละห้าสิบบาท ส่งถึงที่ <laughs> เป็ดเป็นโฆษณาเขาก้อนละห้าสิบบาท
เอาไหมนะ
<laughs>
ไปพื้นที่เลย
เอาก็ขายขายขายได้สองก้อนขายร้อยหนึ่งไปซื้อสามก้อนขายก้อนร้อย ขาย
ไปซื้อที่ไหนสามก้อนร้อยทำเลยทุกวันนี้มีก้อนละสี่สิบห้าบาทอ่ะ เออ
วันไม่มีแล้วฟาร์มหายากฝนมันลง
ก้อนละสี่สิบห้าบาทนะเว้ยทุกวันนี้น่ะ
ดีปีห้าสิบหน้าปรังน่าจะเป็นหกสิบแล้วมั้งหน้าปรัง โอ้ อย่าไปต้องปลอดตะเพือเยอะ ปลอดตะเพือด้วยตะเพือมันโยพอเนอะ
อันอันนี้นะ
เอาด้วย
ยำปนโตรโนจิจิติงโตรเดอร์อัดฟัง
มึงโยนทิ้งไป
ก็จบคลิป
มันไส้นะงั้นมันก็โยนไปข้างบน
แค่นี้นะ
ข้างบน